ฟันเขี้ยวล้มฟันไม่เรียงตัวนะครับไม่ใช่ปัญหานะครับสามารถแก้ไขได้ด้วยจัดฟันใสนะครับในส่วนของเคสนี้เลยเนี่ยคนไข้มาด้วย chief complaint ก็คือในลักษณะฟันเนี่ยมีการเรียงตัวและ canine เนี่ยมีการทิปไปทาง mesial ค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของเคสนี้เลยการวางแผนนะครับลำดับแรกการที่เราจะให้ฟันเรียงตัวได้เนี่ยมันจะต้องมีช่องว่างเพียงพอเพื่อให้ฟันสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับเทคนิคหนึ่งที่เราจะมีการทำเลยเราจะมีการทำเทคนิคที่เรียกว่า IPR หรือ interproximal reduction ก็คือเป็นการตะไบฟันเพื่อเปิด space เพื่อให้ฟันเคลื่อนที่ได้นั่นเอง ส่วนที่ 2 เลยครับก็คือการแบ่ง stage of movement นะครับ หลายครั้งเลยในลักษณะฟันที่ซ้อนค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะมีการแบ่งการเคลื่อนที่ของฟันนะครับ เพราะหลายครั้งเนี่ยใน visit แรกเราไม่สามารถกรอฟันในฟันหน้าได้ทันทีเลย เนื่องจากว่าระยะนะครับหรือ space ที่มันมีเนี่ยหัวกรอก็จะเข้าได้ยาก เราเลยจะมีการคลี่ฟันก่อนโดยการเคลื่อนฟันหลังก่อนนะครับและให้ฟันมันคลี่ออกมาประมาณหนึ่งเพื่อที่จะให้เราเอาหัวกรอเข้าไปกรอฟันในตำแหน่งฟันที่มันซ้อนเกเยอะได้ครับ ส่วนต่อมาก็คือการวางแผนในส่วนของ attachment หรือการติดตุ่มบนฟันนะครับ ในกรณีที่เขี้ยวเนี่ยล้มเยอะๆ หรือเราต้องมีการเคลื่อนที่ฟันเยอะๆนะครับ เราจะมีการใช้ตัวอย่างเช่นนะครับ large vertical rectangular attachment นะครับ เป็น attachment ที่มีความขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวนะครับ ระหว่างตัวพลาสติกเนี่ยกับตัวฟันให้มันจับและยึดติดได้ดีขึ้น แปลว่าฟันเนี่ยจะเคลื่อนที่ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ฉะนั้นคือในเคสนี้ในบริเวณเขี้ยวเนี่ยเราจะมีการใช้ large vertical rectangular หรือ attachment ขนาดใหญ่นิดนึง เพื่อให้ grip หรือ aligner เนี่ยจับฟันได้ดีขึ้น แล้วเคลื่อนฟันเนี่ยเป็นไปตามแผนมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นก็คือการวางแผนทั้ง 2-3 รูปแบบแบบนี้เลยจะทำให้เคสนี้สามารถรักษาได้ค่อนข้างไม่ยากมากครับผม